ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Vario หนึ่งหกศูนย์ ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศอินโดนีเซียในวันนี้ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อประมาณ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ Vario หนึ่งหกศูนย์ หรือ Click หนึ่งหกศูนย์ มี สอง แบบให้เลือกก็คือ เบรก ซี บี เอส หรือ Combined Brake System มี สาม สีให้เลือกในราคา ยี่สิบห้าล้านแปดแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย หกหมื่น บาท รุ่นเบรก เอ บี เอส ก็มี สาม สีให้เลือกเช่นกัน ยี่สิบแปดล้านห้าแสนรูเปีย คิดเป็นเงินไทย หกหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง บาทต่อ สี่ร้อยยี่สิบเก้า รูเปีย หลังจากที่สื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Vario หนึ่งหกศูนย์ โดยมีการคาดหมายว่าจะเปิดตัวกันในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้มีการเปิดตัวแต่อย่างใด จนมาถึงวันนี้ Vario หนึ่งหกศูนย์ ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเรียบร้อยแล้ว โดยเจ้า Vario หนึ่งหกศูนย์ คันนี้ก็คือ Click หนึ่งหกศูนย์ ในเมืองไทยนั่นเองครับ แผนการเปิดตัวของ Click หนึ่งหกศูนย์ ในเมืองไทย จะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เดือนมีนาคม ซึ่งความจริงแล้ว Click หนึ่งหกศูนย์ นั้นมีแผนจะเปิดตัวพร้อมกันกับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่า Honda เมืองไทยมีการปรับเปลี่ยนแผน ชะลอการเปิดตัวของ Click หนึ่งหกศูนย์ และ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ไป ด้วยเหตุที่ว่าเมื่อครึ่งปีที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Honda ประสบปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ระบาดในโรงงาน ส่งผลให้สต็อกรถมอเตอร์ไซค์ที่มีอยู่เกิดการขาดตลาด จนถึงทุกวันนี้รถยังผลิตไม่พอจำหน่าย ดังนั้นรถใหม่ๆที่จะเปิดตัว จึงต้องมีการเลื่อนแผนออกไป รูปแบบดีไซน์ของเจ้า Vario หนึ่งหกศูนย์ คันนี้ บอกคุณผู้ชมเลยครับว่า Honda นั้นได้เพิ่มความก้าวร้าวและดุดันเข้าไปในแบบ Aggressive Design เส้นสายเหลี่ยมสันยังคงเน้นชัดเจนเหมือนเดิม แฟริ่งด้านหน้ามีการเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น เห็นได้ชัดเจนครับว่ามิติของช่วงหน้านั้นมีขนาดที่ใหญ่โต ดูแล้วบึกบึนแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอย่างเด่นชัด ระบบไฟเป็นแบบ แอล อี ดี รอบคัน เรือนไมล์แบบ Full Digital แอล ซี ดี กุญแจแบบ Smart Key มีช่องเสียบ ยู เอส บี พื้นที่เก็บของใต้เบาะนั่งมีขนาดใหญ่ถึง สิบแปด ลิตร ส่วนสำคัญที่สุดของ Vario หนึ่งหกศูนย์ ก็คือ การปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ซีซี ซึ่งเป็นบล็อกเครื่องยนต์ของ PCX หนึ่งหกศูนย์ ปริมาตรจริงอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี ให้พลังแรงม้าสูงสุด สิบห้าจุดสี่ แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แต่ว่า PCX หนึ่งหกศูนย์ นั้นจะมี สิบหก แรงม้าที่รอบเท่ากันครับ ก็คือ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดของ Vario หนึ่งหกศูนย์ ทำได้ สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ขณะที่ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีแรงบิดมากกว่า อยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ชัดเจนนะครับว่า ทั้งแรงม้าแรงบิดของ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมากกว่า Vario หนึ่งหกศูนย์ ครับ โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic โช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ unit swing ดิสเบรกหน้าเป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบ ดิสเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบเช่นกัน ในรุ่นของเบรก เอ บี เอส โดย Vario หนึ่งหกศูนย์ ที่อินโดนีเซียนั้นจะมี สอง แบบให้เลือกก็คือ Combined Brake System กับ Anti-Lock Brake System ยางหน้าขนาด หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ยางหลัง หนึ่งสองศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้ว ใหญ่ขึ้น ขณะที่ล้อแม็กก็มีดีไซน์ใหม่ โดยก้านของล้อแม็กจะเป็นตัว Y เฉียง ทั้งหมดนี้คือสเปคคร่าวๆของเจ้า Vario หนึ่งหกศูนย์ ครับ สำหรับ Click หนึ่งหกศูนย์ ในเมืองไทย จะเปิดตัวเมื่อไหร่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ